พี่น้องเอ้ยดาราเพิ่นพร้อมสิขึ้นแล้วค่ะหุ่นมาไล่เต็มหลังอยู่จักของไผดอก <laughs> นะคะ สาวสาวสามสาวดาวเต้นนะคะโอ้ยน่ารักค่ะ
จับจูดค่ะ
เราจำจุด
สวยสวยปังปัง
ต้อง ต้องลงไปข้างล่างด้วยค่ะ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเด้สองค่ะ
แมน
ต้องลงไปอีกข้างล่างด้วยค่ะ
จัดเต็มจัดเต็มเนาะ
มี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 อีกสองด้วยค่ะเซอร์ไพรส์สองนะคะต้องไปลงไปข้างล่างนะคะ
ว้าวหาคนนะหาคนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างจ้าพี่น้อง
เมียนค่ะจ้า ต้องรอบไปเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะว่าอีกสอง
เออ
เป็นผู้ใดค่ะ
จะเป็นจังไดนะคะอีกสองท่านนะคะเซอร์ไพรส์ใหญ่คือกันนะจ๊ะเนาะ
จ้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้าพี่น้องมาทวงสัญญาแม่ต้อยกับอ่าอิหล่าบ้านนาเอาสรุปเพิ่นได้ขึ้นเวทีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เอิ้นเด้มื้อนี้แต่ว่าก็สิมาซอยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเพิ่นให้มาแต่งหน้าให้นะคะ เป็นสร้างจำเป็นค่ะพี่น้องค่ะไปเพิ่นเติมไปแล้วระดับหนึ่งแหละค่ะไปแต่ว่าเพิ่นแต่งระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าน้องหญิงจะไปซอยเติมเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ เพิ่นว่าน้องหญิงก็บ่ฮู้ว่าสิได้มาพ้อเพิ่นแล้วก็สิมาแต่งหน้าให้เพิ่นนะคะที่จริงมาเอากาแฟพี่น้องก็เลยแวะมาเยี่ยมเพิ่นก็เลยฮู้โอ้เซอร์ไพรส์วันนี้แม่ต้อยกับอิหล่าบ้านนาสาวจอยนะคะยายนวลแล้วก็อ่าแม่นีประสานเพิ่นว่าขึ้นเวทีนำพี่น้องก็เลยเดี๋ยวสิไปซอยเพิ่นแต่งหน้าจั่งใดก็ครอบครัวเดียวกันนะคะต่อให้เราบ่ได้ขึ้นเราก็มาเป็นช่างให้เพิ่นเราก็มีความสุขแล้วจ้าพี่น้องไปเบิ่งค่ะว่าสิแต่งเพิ่นสวยบ่นะคะ พู้นนะเพิ่นแต่งระดับหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องก็มาซอยเติมเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อิหล่าบ้านนานะคะจะแบบแก้มชมพูใส่จักหน่อยแหน่มันจั่งเป็นตาฮักค่ะ มันเป็นน่ารักน่ารักนะคะ ไม่งั้นมันจะ ส้มทั้งหน้านะคะ มันจะไม่สวย
เป็นหยัง
อืม
โอ้ย
อ๋อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทันที นี่ค่ะ มันจังระยิบระยับขึ้นเวทีมันจังเปล่งประกายจ้า
แล้วล่ะบัดอ่า ฮัลโหล
สวยละเด้อสวยละเด้อตี
เอาอยู่ไสมีอันนั้นบ่ยืมแนวเขียนขอบตามาแหน่
ค่ะ
แม่นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่น้องเป็นสร้างจำเป็นให้เพิ่น
เออเออแล้วมาทาเธอมาอันเนี้ยเขามายืมเขาเจ้าเอาเขามานั่นเนี่ยที่หญิงเราอยู่นี่เราสิแต่งให้นี่
ไว้คันรู้ว่าสิอั่น มาซอยแต่งนี่ก็สิแบบว่าแต่งเอามานำแต่งหน้า
ด่วนด่วน
แม่ต้อยเพิ่นเฮ็ดแนวกินให้กินซุรอบพี่น้อง เดี๋ยวแล้วนี่สิไปขอเพิ่นกินอยู่คือเก่าเพิ่นกินดีดีแซ่บแซ่บ
ไปหาขอบไผ
เฮากรีดแล้วล่ะบ่เหลือกรีดตาบ่หรือจั่งใด
บ่ดี เบิ่งเอา
เบิ่งเอาโลดว่าซั่นโอ้เป็นจะสวยละหยัง
เอาเอาเอา
สร้างตึงเพิ่นก็ว่างามคือเก่านั่นล่ะ
อย่า
เว้ย
เนาะจ้า
อย่าอย่าลืมคุณยายนวลเด้อจ้า
จ้าเพิ่นมีอันเครื่องแต่งหน้าให้อยู่บ่คะ
เอานี่แล้วช่วงนี้
บ่บ่บ่ฮู้
เนาะคุณยายบอก
คุณยายนวล
หอบนี้ไปให้โลด
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าจังมากันเบิ่งเบิ่งเต้นมานี้ก่อนพี่หญิง
เดี๋ยว มันจะมีก่อน
รอบหน้าจังมากัน
รอบหน้าคือสิบ่อยู่ได้รอบหน้าจะต้องไปแล้วเพราะว่า
<laughs> บ่ อ่า ไปกลับเฮ็ดงานบ่
แม่นค่ะ คือกันตัวนี้ เดี๋ยวหันมาทางไฟ เพราะว่ารอบนี้ก็บ่ได้ทักหาบอสพร้อมค่ะว่าจั่งใดอะนะบ่ได้ทักหาเพิ่น
เดี๋ยว
บ่รู้ว่าอั่นทีมงานอยู่ทาง
เดี๋ยวยางยางเป็น
เลยบ่ได้ทัก ห่างหายจากการแต่งโดนแล้วนะพี่น้องมื้อนี้ก็มาช่วยเหลือทีมงานนะคะเป็นต่างจำเป็นให้เพิ่นนะคะ เพราะว่าน้องก็บ่ได้แต่งโดนแล้วเนาะเพราะว่าห่างหายไปก็ยี่สิบกว่าปีเพราะว่าอีนี่เซาเต้นก่อนพี่เนาะ แม่นบ่
จ้ะ เปิดวงชุดแรก
แม่นแล้วก็หายโลดนะคะแล้วก็บ่ได้ไปหญิงก็ยังไปต่ออยู่แต่ว่าน้องนี่เซาก่อนนะคะคราวเดียว เซาก่อนแล้วก็กลับไปเฮ็ดงานไปเรียนต่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สวยระดับหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องแต่ก็เติมให้เพิ่นจักหน่อย ตั้งใจจะ <laughs> มาเอากาแฟให้ได้เป็นสร้างก่อนเอาพี่น้องเอา ถ้าคนผู้งามเนาะเติมจักหน่อยก็งาม เอาเกล็ดปลาทูใส่สักหน่อย เกล็ดปลาทู
นาทีบ่พอ
จ้าสวยปังมากค่ะ
นาทีบ่พอไอ้บอกเอาไป ลืมลืมเต็มเลย
เสื้อสีเหลืองยุกยุก จะมีอะไรเนอร์นิดนึงกรีดสวยเลย
จ้ะเดี๋ยวถามน้ำเข้าเจ้าก่อน
มันมีลายเนอร์นะของเรื่อง
บ่
มัน
มันตามันบ่เด่น เกล็ดปลาทูหน่อยให้มันเป็น มันๆคือเกล็ดปลาทูนี่
ฮะ
<laughs> เรื่องสีเด่น
พอแล้วเปิดน้อยยอด
อ๋อเขียนคิ้วสวยคิ้วถาวรบ่
บ่ไทย
อ๋อบ่มีแบรนด์
จ้ะ
เกล็ดปลาทู มันต้องสีเด่นบ่หาหน้าที่เด่น
งาน
เห
เอาแต่งตัวนะครับแต่งตัว
ลี่ยมยุบๆโลด
เวทีนะครับเนาะ แต่งตัวมั่วนาหานเนาะ
ปังไหมคะ
ทีมงาน แอดมินหรือว่าแม่ครัวนะครับเนาะ กำลังแต่งตัวแต่ว่าผมต้องยองมาไว้เดี๋ยวบ่ทันน้อง
เมื่อกี้เห็นอี เอ้ยวายสิอีหลาบานหน้าลืมไปเห็นอีอีหลาบานหน้าก็สิว่าเห็นสาวจอย
แม่นวลแล้วลงไปอั่นออฟฟิศแล้วว่าซั่น
อ๋อ น่าจะมีคนแต่งให้เพิ่นละมั้งจ้า
แล้วไปแต่งข้างล่างบ่
อืม ปังแล้วพี่น้อง
จ้า
สิรอดหรือสิร่วงก็ไปรอชมในไลฟ์สดนะพี่น้องจ้า
จ้า
รอบที่ยี่สิบสามนี้นะคะ ดารารับเชิญหลายๆนะคะ หางเครื่องคนสวยนะคะ ห้าสาวดาวยั่วเพิ่นว่าซั่นมีไผแน่ล่ะป้าต้อยเหรอจ้า
จ้า
ป้าต้อยอีหลาบานหน้าสาวจอย
แม่นวล
แม่
แม่นวล
ยายนวลแล้วก็
ยายนวล
ยายนี่
ยายนี่พร้อมโอ้ยปังปังปังค่ะ
คุณยายคุณยายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
คุณยายแท้ๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขึ้นด้วยนะคะรอบนี้นะคะอุ้ยสุดยอดเลยเนาะคุณยายเต้นไหวด้วยอ่ะคุณยาย
ค่ะ <laughs>
very good เลยค่ะ
อ่า
ใจแท้ๆเด้
จ้า
สุดยอดมากๆเลยนะคะ บินตรงมาจาก อุดรธานี
อุดรนะคะ
<laughs> ก็ขึ้นไลฟ์สดครั้งนี้โดยเฉพาะนะคะ อันนี้อะไรเนอร์ยืมผู้ใดมากจ้ะ
เดี๋ยวไปจอยไปหาอยู่จ้ะ
อ๋อกรีด liner นิดนึงจะได้เด่นๆนะคะปังๆ โอเคค่ะ มีอะไรขาดอีกไหมต้องเติมไหม เติมให้เพื่อนซื้อๆเพราะว่าเพื่อนก็แต่งงานในระดับหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเพิ่นนะคะเพิ่นแล้วตาแล้วปากเบิดล่ะ สิลบเบิดก็สิพุ่นแล้วตีสองสิได้ขึ้นเนาะแต่งใหม่ <laughs> โอเคค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะรออายไลเนอร์นะคะ มากรีดให้ อ่าอีหลาบานหน้ากับแม่ต้อยก่อนนะคะเราจบ complete แล้วจังว่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะคะในไลฟ์สดว่าเพิ่นสวยส่ำใดสิไปลักทายเพิ่นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าจักเพิ่นสิได้ขึ้นจักโมงนั่นล่ะพี่น้อง
ยืมยังเก้าอี้
แม่นบ่
อายไลเนอร์
ค่ะ
แนวขีด
รับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ้ยดาราเพิ่นพร้อมสิขึ้นแล้วค่ะ คุณมาไล่เต็มหลังอยู่จักของไผดอก <laughs> นะคะ สาวสาวสามสาวดาวเต้นนะคะโอ้ยน่ารักค่ะ
จับจูดค่ะ
จ้าจำจุด
สวยสวยปังปัง
ต้อง ต้องลงไปข้างล่างด้วยค่ะ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเด้
เนี่ย
สองค่ะ
แมน จัดเต็มจัดเต็ม
ต้องลงไปอีกข้างล่างด้วยค่ะ
มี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 อีกสองด้วยค่ะเซอร์ไพรส์สองนะคะต้องไปลงไปข้างล่างนะคะ
เนาะ ว้าวหาคนนะหาคนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างจ้าพี่น้อง
แม่นค่ะ
จ้า
ต้องรอไปเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะว่าอีกสองเป็นผู้ใดค่ะ
อืม จะเป็นจังใดนะคะอีกสองท่านนะคะเซอร์ไพรส์ใหญ่คือกันนะจ๊ะเนาะ
จ้า ค่ะ
อืม